ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແຕງອ່ອນສາວລາວຈ້າ. ມື້ນີ້ກໍຈະມາອັບເດດເນາະ ວັນທີ 4 ຂອງການຜ່າແລ້ວก็ถอนฟันคุดเนาะทุกคน ก็ยังบวมๆ อยู่ แล้วก็เคี้ยวข้าวก็ยังบ่ทันได้ปานใดเนาะทุกคนเนาะ กินได้แต่ของอ่อนๆ เนาะ อันนี้หวัดไอก็คือยังเหมือนเดิมจ้า ยังไม่หายเลยเนาะ เสียงก็เปลี่ยนๆ แล้วก็ยังบวมๆ ยังเจ็บๆ อยู่เนาะทุกคน เคี้ยวข้าวก็หันมาเคี้ยวข้างนี้เนาะทุกคน ถึงบ่ถนัดก็ฝึกนั่นแหละเนาะ อันนี้ยังบวมอยู่เนาะ อันนี้ก็ยังบวมๆ อยู่ นี่ หวัดไอก็มาแล้วจ้า อยู่กับน้องตลอดเนาะทุกคน มันก็เลยน้องเป็นหยังก็คือติดนำ ที่จริงปกติก็บ่ค่อยติดดอกทุกคน ถ้าร่างกายมันบ่อ่อนเพียหั้นเนาะ แบบอาจจะช่วงหลังๆ แบบเครียดๆ แล้วก็แบบพักผ่อนน้อยด้วยแหละ มันก็เลยติดได้เนาะ เพราะว่าปกติเวลาน้องเป็นน่ะก็บ่ค่อยได้ติดเนาะ เพราะว่าแบบเราบ่ค่อยเครียด แล้วก็แบบพักผ่อนเพียงพอเนาะ แต่ช่วงหลังๆ นี่แบบเครียดแล้วก็พักผ่อนน้อย มันก็เลยติดเนาะ สองครั้งแล้วที่ติด ติดทุกครั้งก็คือร่างกายอ่อนแอ อ่อนเพลีย พักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ ก็เลยติด หน้าก็คือใหญ่มากเลย <laughs> หน้าบวมเนาะ นี่ อันนี้ก็คือบวมอยู่เนาะ แบบบางทีแบบก็มีพี่ๆ เพิ่นถามเนาะ ความฝันก็คือหยัง อีหยังประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือด้วยความที่ตัวเองก็ยังบ่ได้ตั้งเป้าไว้ขนาดนั้นเนาะ ตั้งเป้าไว้ก็ยังอีกไกล เพราะว่าตอนนี้ก็แค่แบบอายุ 21 ปีซื่อๆ เนาะ แต่ความหวังในตอนนี้ก็คือแบบ ฝันก็คือแบบอยากพาพ่อกับแม่มาเที่ยวประเทศไทยทุกคน แบบสักครั้งในชีวิต อยากให้เพิ่นมาเห็นแบบสถานที่สวยๆ กินอาหารอร่อยๆ แบบนี้เนาะ อยากเห็นแบบ อยากให้พ่อแม่มาเที่ยวเนาะ แล้วก็รออีกสักพักหนึ่งก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวเก็บตังค์อีกก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้รอแบบว่า อาจจะปีหน้าโน่นแหละ ปีนี้อาจจะบ่ทันดอกเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอปีหน้าก่อน เดี๋ยวดูกำลังเราก่อนเนาะ บางทีอาจจะไม่ได้ปีหน้าก็ปีถัดไปเนาะ แต่อยากพาเพิ่นมาจริงๆ นะทุกคน แบบว่า อยากพาเพิ่นมาเห็นแบบประเทศไทย อยากพาเพิ่นไปเที่ยวสถานที่สวยๆ อย่างนี้ เวลาแบบเวลาไปเที่ยว เวลากินนู่นกินนั่นของอร่อยๆ อย่างเงี้ยทุกคน แบบถ้าคิดถึงพ่อแม่เนาะ โอ้ย อยากให้เพิ่นมากินแบบนี้เด้ อยากให้เพิ่นมาเห็นเด้ อีหยังประมาณนี้เนาะ อยากให้เพิ่นเห็นน่ะ อันนี้ก็คือความหวังไว้ตั้งนานแล้วเนาะ ว่าอยากพาพ่อกับแม่มาแบบมาเที่ยว แต่ก็ยังเฮ็ดบ่ได้ ยังเฮ็ดบ่ได้เทื่อเนาะ เราก็ทำได้สิ <coughs> แต่เพิ่นน่ะเป็นคนง่ายๆ ทุกคน แบบว่าบ่ได้เรียกร้องอีหยังจากเราขนาดนั้น แบบว่าบางทีแบบเดือนนี้ บางทีแบบ พ่อแม่แบบเดือนนี้บ่ได้โอนให้นะ แบบว่า แบบเดี๋ยวอยากเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย เพิ่นก็ว่า เอ้ย บ่เป็นหยัง อีหยัง พ่อกับแม่ก็บ่ได้เดือดร้อนอีหยังขนาดนั้น อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าแบบเพิ่นค่อนข้างเก็บไว้ให้เฮาเนาะทุกคน แบบพ่อแม่ค่อนข้างเป็นคนประหยัดเนาะ เพิ่นอยู่กันสองคน เพิ่นก็ปลูกผักปลูกนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็มันก็บ่ค่อยได้ซื้อกับข้าวอาหารปานใด ส่วนมากก็เพิ่นก็ทำกินเองเนาะ ช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฝนเนาะทุกคน แบบอาหารก็ค่อนข้างแบบหาง่ายหน่อยเนาะ ปูปลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เยอะอยู่เนาะ ก็เลยบ่ได้ซื้อ ผักมันก็ขึ้นตามธรรมชาติเนาะ เราก็ปลูกตามไร่ตามสวนจั่งซี้เนาะ ก็เก็บมา ก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เตรียมกำลังแบบเก็บเกี่ยวข้าวเนาะทุกคน แต่เดี๋ยวก็จะจ้างคนเกี่ยวข้าวอีกเนาะ ถ้าสองคนน่ะบ่ไหวดอก ทั้งงัวด้วย <laughs> ทั้งมาเกี่ยวข้าว ขนข้าว มัดข้าว โอ้ย ลำบากนะ มาแย่เลย เหนื่อยนะทุกคน ทำไร่ทำนานี่โคตรเหนื่อยเลยนะ ตอนที่ทำตอนเด็กๆ อะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ทำมาแบบ 5 ปีแล้วนะเนาะ แต่ก็แบบจะโอนเงินให้เพิ่นแบบจ้างคนมาเกี่ยวอีหยังแบบนี้เนาะ แต่ 5 ปีแล้วบ่ได้เฮ็ดนา แต่ว่าตอนเฮ็ดสมัยเด็กๆ อะทุกคน แบบเหนื่อยนะ ทั้งขนข้าว แบกข้าว เกี่ยวข้าวจั่งซี้ กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเนาะทุกคน แบบใช้เวลานานมาก แต่ชอบแบบว่า <coughs> เวลาเกี่ยวข้าวแล้วแบบมันจะมีน้ำอยู่ในร่องนา แจนาเนาะทุกคนเนาะ แบบมันก็จะมีปลาจังซี้นะ โอ้ย โคตรสนุกอะ ไปเก็บปลาจังซี้อะ มักนะ ปลามันก็จะแบบเยอะอย่างเงี้ย เพราะว่านามันไกลห้วยเนาะทุกคน แบบเวลาน้ำขึ้นจังซี้เนาะ ปลามันก็จะขึ้นมานำอะ เยอะตอนเกี่ยวข้าวอะ แต่กว่าสิแล้วก็เป็นเดือนเนาะทุกคน เกี่ยวอยู่อย่างนั้นแหละ เช้าเย็น เช้าเย็นเนาะ ตั้งแต่เช้าจนค่ำเนาะทุกคน ก้มก็เมื่อย ก้มเมื่อย ก้มเมื่อยอยู่อย่างเงี้ย บางทีแบบว่าไฮ่ไหนที่แบบว่าน้ำมันค้างจังซี้เนาะทุกคน แบบเวลาเกี่ยว โอ้ย ดึงรองเท้าแบบขึ้นจากตมจากโคลนนี่ <laughs> เหนื่อยเข้าไปอีก <laughs> เหนื่อยเพิ่มมาอีก แต่ก็ทำได้นะทุกคน ก็ทำจนเสร็จนะ พอเสร็จจากเกี่ยวข้าวแล้ว ไม่ใช่ว่าจะได้พักนะทุกคน ไปก่นมันสำปะหลังต่อ <laughs> ชีวิตแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย <laughs> ก่นมันสำปะหลังเสร็จ ก็ถึงเวลาแบบ เขาเรียกอะไรนะ มาปลูกมันสำปะหลังอีก โอ้ ปลูกมันเสร็จ มาทำนาอีก ทำนาอีก คือวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยทุกคน ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยนะ แต่เราก็ทำงานเก็บตังค์เนาะทุกคน แบบถ้าบางทีอะ มีคนมาถามว่าแบบ คิดแบบอยากอยู่ไทยเลยไหม อีหยังแบบเนี้ย ใจลึกๆก็คิดนะ แบบอยากอยู่ไทย อยากทำงานที่ไทย อยากแบบว่า เพราะว่ามันอยู่นี่มันสามารถแบบว่า คืองานมันค่อนข้างแบบเยอะอะนะทุกคน มันแบบว่า เราอยากทำงานอะไรก็ได้ เอ้ย แบบงานมันค่อนข้างหลายเนาะทุกคนเนาะ มันก็จะมีงานมาเรื่อยๆเนาะ ถ้ามาอยู่ในนี้นะ แต่ถ้าอยู่ลาวน่ะ ถ้าทำแบบค้าขายอยู่ในบ้านน่ะ มันก็ได้แหละ แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะทุกคนเนาะ พอแต่กุ้มกินน่ะ อย่างเช่นตอนนี้ว่าเงินมันเฟ้อเนาะ ยังคิดอยู่ว่าเนี่ย ถ้าจะกลับบ้านไปเนี่ย เราจะทำอะไรดีวะ <laughs> ยังคิดบ่ออกเลยทุกคน มันแบบถนนหนทางมันก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอยู่ไทยเนาะทุกคนเนาะ ใจลึกๆก็อยากอยู่ไทยแหละ อันดับแรกต้องหาแฟนคนไทยให้ได้ก่อนนะ ว่าแต่จะมีไหมเนี่ย <laughs> อยากอยู่นะทุกคน ประเทศไทย ประเทศไทยมันน่าอยู่จริงๆ นะ แต่มันก็คนละฟีลแล้วเนาะ กับประเทศลาวมันก็คนละฟีล ไม่ใช่แบบจะดูถูกบ้านเกิดตัวเองขนาดนั้นนะ มันก็คนละฟีลเนาะ อยู่ลาวมันก็จะออกแบบธรรมชาติแบบนี้เนาะ อยู่ไทยมันก็จะแบบเจริญอีกแบบหนึ่งนะทุกคน สะดวกสบาย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้ามันยังบ่หาย เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่เนาะว่าฟันมันเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่ามันจะหายบวมไหมเนาะ ฝากเพจแตงอ่อนสาวลาว แล้วก็กดติดตาม กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะทุกคน สบายดี บ๊ายบาย.